Just a year ago, I stood on top of the TV tower and saw missiles rain on the botanical gardens, turning the flesh into ashes, smelting metal and glass. Nobody and nothing could survive that inferno. Yet Khan did find a dark one there. Now my mission is to find and eliminate it. To finish what I started. Mm hmm. ไอเสียงที่คุณเห็นในเสียงที่คุณได้ยินตะกี้นี่คือเสียงของอาร์เตมจริงๆนะฮะโอเคเรามีเปลือยบ้างเรามีลูกสองในอดีตเป็นเ่องธรรมดาแต่ตอนนี้รถไฟเหมือนมหัศจรรย์ไม่ต้องห่วงเราใช้ปืนทุกปืนแน่นอนสำหรับภาพนี้นะฮะก็ของวัยเด็กก็คือภาพนี้นี่ค่อนข้างจะหางกระสุนง่าย ภาคที่แล้วแล้วก็เงินค่อนข้างจะบานสะพัดนะฮะโอเค Try to put some juice in the system and get the lights on. Use their flashlights in the meantime. Right? You ready? Okay. wow Okay. Yeah, we'll need it. Didn't you and my father take the monorail when you went out to fire the missiles at the Dark One's nest? That's a good sign, Rabbit. Maybe we'll have luck with this mission too. กด F นะฮะเรควจะเช็คว่าระดับระดับไอพลังคนนี้เยอะแค่ไหนนะฮะงานง่ายๆอะไรเนี่ยนี่มันอะไรกันนะนี่มันที่ไหนวะทำไมสภาพทุกคนเป,ป็นอย่างี้ alright okay, the map shows a collector entry point ahead go right there's a dead end on the left something alarmed them stay sharp ขับมื Okay. นโอเคให้คุณเธอปีนปีนปีนบันไดไปนะฮะเราไปทางนี้กันเถอะโอเคจุดไฟเผาแม่งฝึกซ้อมการเผานะฮะเพราะว่ามันต้องใช้จริงๆเกมนี้ไฟเช็คมีโคตรมีประโยชน์ทุกทุกทุกๆอย่างในลายๆแง่ดูสิแอช But maybe the dark one are the reason of this eternal time. Mm -hmm. Uh huh. Uh so, eh, huh. are you there? Surface, put your mask on. Okay, so... sir. <sighs> okay, check your map. Check your huh จ้าจ้าใครจโดนก้นเธอแล้วเดี๋ยวสุดท้ายก้นเธอเป็นของฉันอยู่ดี Give me a hand here. Let's go to the main entrance. There's a good shooting position there. I can cover a lot of territory. You're supposed to be immune to there. What? Influence? Well, I don't have your gift. So hop along, rabbit. Head on in and look for the creature. I since it'll the the they ones are so fond sense dark are smell so do or or of you sense you smell you สามารถเช็ดได้นะฮะเป็นผ้าที่เหว่าค่อนข้างจะเหมือนจริงนะฮะนิดนึงนะโอเคเรามีเวลาอยู่แค่เอ่ม เอ้ยเฮียกดทำไมเยอะแยะกดเช็คเวลาได้บก่กเช็คเวลาโอเคเราเวลาประมาณประมาณ5้าทีนะฮะในการอยู่บนเซอร์เฟซในในการเปลี่ยนเปลี่ยนกาสส๊าซสำรองนะฮะอะไรที่อย่างเราจะไปละเฮียชา,า,าวบ้านเรียกว่ากะอีว e ิลนะฮะแต่ว่าผมเรียกว่ากาก,ากอยอกแล้วคุเรียก โอเคนี่คือสิ่งที่คุณเห็นตรงหน้านี่ก็คือเรียกว่า Dark One h i g นะ,ะเต็มตัวให้ดีฮะเพราะว่าต่อไปนีคือ l e t s l e t s get it on เลยแหละหลาย คุณรู้ยังว่าทำไมเหตุผลที่ผมต้องเอาปืนนี้มาทำไมไมัใช่เวลาไหม

อตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้มันคือทางไปนะฮะแต่ว่าพม่จริงไม่ใช่อะไรนะกันอ๋อคุณเธอแอนนาอยู่บนอยู่บนตรงนั้นนะฮะอยู่ข้างบนนั้นนะฮะแอนนาอยู่ข้างบนโอเคเลื่อนเถอะโอเคได้ อวไ้อีกสักสิบนาทีเหลือเฟือเหลือเฟือทูขวาโอเคเปลี่ยนเส้นทางนะฮะเย็ดดักวันดัก ไอเงี้ยมันเป็นผ่านกูไปนะโอ้ผิดทางทางไหนวะอันนี้ใช่ไหมให้กวูวิ่งเลยใช่ไหมดาววันดูเนี่ย ไปไหนแล้วเอา้าทาไปไม่รอละมึงมานี่เลยมาดักวันอะไรอ่ะโดอะไรอ่ะ จำนี่แหละคาสามารถของอาเตียมแล้ยฮะคนไหนวะกูเทนมอร์เกนกูเทนมอร์เกนกูเทนมอร์เกนนะฮะภาษาเยอรมันแปลว่าสวัสดีตอนเช้า